สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้แนะนำรถฟอร์ดสองคันนะครับ หกพันหกร้อย ทั้งสองคันนะครับ คันแรก หกพันหกร้อย เสื้อลายนะครับตัวเต็มเสื้อลายนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ ใบดันกับผานผานห้านะครับของ ซี เอ็ม ที นะครับผานหลัง ดันหน้าไม่ทราบยี่ห้อนะครับ ยางหน้าดีอยู่นะครับ ยางหลังก็มีดอกอยู่พอใช้งานได้ครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ ตามสภาพก็มีรั่วซึมบ้างผานใบเต็มทั้งห้าใบนะครับ คัดท้าย เล็กนิดนึงนะครับ สีสันเดิมๆซีลท้ายนี่เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับสองข้างไม่รู้ว่านะครับ เป็นข้อหลัง รถก็มีเก็บซ่อมมาบ้างแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ เป็นเสื้อลายท่อไอดีกลมนะครับ ราคาสองแสนห้าหมื่นไอ้สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ คันต่อไปก็เป็น หกพันหกร้อย เหมือนกันนะครับ คันนี้ยางหน้าไม่ค่อยสวยจะเดี๋ยวแถมหายางแถมให้นะครับ คันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยางหลังเหยียบตะปูมา เหยียบน็อตมาหลายตัวอยู่นะครับข้างหนึ่ง ดอกอ่าไม่ค่อยสวยเท่าคันนู้นนะครับ ยาง ท้ายแห้งดีอยู่นะครับ ผานเป็นผานกอเกษตรลำนาลายนะครับโครงดีไม่ออกไม่ดำ ใบไม่ค่อยสวยสองใบหน้านะครับ บาง ฝั่งนี้ก็ทนใช้ได้อีกยาวๆถ้ามีตังก็เปลี่ยนได้เลย ถ้าไม่มีตังใช้งานได้อยู่นะครับ มีดอกรถ รถฟอร์ดนี่จะไปไถไร่นะครับ เครื่องยนต์เป็นเสื้อเรียบ ที ห้า นะครับตัวเต็ม คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนใบซื้อขายให้นะครับ จน ดี ห้า เอ็น เอ็น นะครับท้าย หกพันหกร้อย นะครับ ยางหน้าจะแถมให้สักคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหายางมือสองแถมให้นะครับคันหน้าจะเป็นแบบคานรถหกล้อนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับ หกพันหกร้อย เสื้อลายไอ้เสื้อเรียบนะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียน สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ ลดได้จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับมารับเองก็ลดให้ ลองดูการทำงานนะครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับมี มาทดสอบสนามจริงนะครับ เอาปกตินะครับ ดินแข็งแล้วนะครับ คันนี้สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ฝนไม่ตกนานแล้วนะครับแข็งแล้วเริ่มแข็งแล้ว สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ หกพันหก ที ห้า นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ต่อรองได้นะครับลดได้อยู่ ฟอร์ด หกพันหก ตัวเต็มนะครับเครื่องยนต์ ที ห้า คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนออกใบซื้อขายให้ทางร้านนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อีกรอบอีกรอบด้วยกัน <laughs> คันนี้เสื้อเรียบ ที ห้า นะครับ ฟอร์ด หกพันหก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้นะครับ ลดได้ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ทางจะเป็นแบบนี้นะครับเปลือกไม้ ตอนนี้ก็มีรั่วซึม ที่หนึ่งนะครับ ตัวปั๊มพวงมาลัย ท่อมันแตกยังไม่ได้แคะดูนะครับ ข้างล่างก็แห้งดีอยู่นะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่ไอนะครับ ไม่มีไอระบายเลยนะครับ กำลังดีเอาไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้ ใช้งานได้ทุกระบบ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับหม้อน้ำ หม้อน้ำก็ไหลเวียนปกตินะครับ หลังคาเป็นผ้าใบนะครับ ท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับตัวรถตัวเครื่องไม่มีออกดามนะครับ อ๋อมีมี เชื่อมอยู่ตัว มัดแขนยกซีกหนึ่งนะครับไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นปกตินะครับ เป็นที่เดียวนะครับ พี ที โอ ไม่แน่ใจนะปั่นได้หรือไม่ได้นะครับหางก็ ยกค้างได้อยู่นะครับแต่ว่ามีเสียงลั่นนิดนึงค่อยๆย้อยตกลงก็น่าจะเป็น โอลิงรั่วนะครับแค่นั้นเองนะครับ พวกนี้เปลี่ยนไม่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ไม่ไม่กี่ตังค์แล้วครับ เปลี่ยนไม่เยอะนะครับ ตามสภาพก็สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทลดได้อยู่นะครับอันนี้ แถมยางมือสองข้างหน้าคู่หนึ่งนะครับคันนี้ ผ่านไปเดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ หกพันหก เสื้อลายนะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ ไปด้านหน้าก็ พอใช้งานได้นะครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง สามารถแอดไลน์ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ เดินหน้าก็ขึ้นลงปกตินะครับ หลังๆก็ขึ้นปกตินะครับ เกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ฐานตัวนี้เป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟอร์ด หกพันหก เสื้อลายตัวเต็มนะครับ พื้นไม่เรียบนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ดินแข็งนะครับ รถฟอร์ดก็ไถไม่ค่อยลง <laughs> ฝนไม่ตกนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านใหม่ก็ตั้งอยู่ก่อนจะถึงตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ มาจากทางอำเภอศรีธาตุมาจากทางอุดรนะครับ ก่อนถึงตัวอำเภอสามกิโลเมตร แรงเลยนะครับ เต็มเต็มล้นล้น คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ คันหลังจะเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ ไฟก็เต็มอยู่นะครับ ท้ายก็ยกปกตินะครับ ท้ายซีลสองล้อหลังนี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เกียร์ลาย เกียร์จะเป็นเกียร์ เอฟ เอ นะครับ เกียร์หกหกหนึ่งศูนย์ เกียร์กลาง เครื่องไม่มีไอนะครับหม้อน้ำก็ปกตินะครับ ครับ มีซึมกระบอกใบมีดนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ยางหน้าก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อยู่ครับ ยางหลังก็พอได้ดอกได้อยู่ครับคันนี้ ยางยางสวยอยู่นะครับ ก็ แห้งดีอยู่นะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ก็ หางมีลั่นบ้างนะครับ ท้ายดีไม่มีแตกร้าวนะครับคันนี้ ตัวเครื่องตัวเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ